สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรา การที่กำจัดแบบไม่ใช้สารเคมีเนาะ ไม่ทำให้ดินของเราเสียอีกด้วยนะครับ นี่เพื่อนๆผมใช้ตัวนี้กำจัด นี่ ฝานให้เสมอนะ ผมจะใช้เพียงแค่สองตัวเท่านั้นในการทำสูตรนี้นะครับ กำจัดต้นกล้วยได้ดีแน่นอน ใช้เกลือปริมาณอยู่ที่ขนาดของตอของต้นกล้วยของเรานะ ชุดนี้ผมกะว่าประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะน่าจะพอได้ แบบนี้ใส่ลงไป ส่วนน้ำมันนะครับ น้ำมันไม่ต้องห่วงเรื่องอัตรากะว่าให้มันท่วมเกลือพอละเนาะ เราจะใช้น้ำมันในการชโลมเกลือ น้ำมันคือตัวที่ควบคุมเกลือ ถ้าเจอสูตรนี้เข้าไปนี่น้ำยาของเรา เทราดลงไปบนผิวสัมผัสเลย เนี่ยผิวที่เราตัดเนี่ย พยายามให้เกลือคงอยู่ในบริเวณนี้ให้เยอะที่สุด เห็นไหม ตัวน้ำมันมันจะควบคุมปริมาณของเกลือไว้นะครับ ให้เกลือมีความหนืดมากขึ้นเนาะ ให้เกลือมันยืดอายุของเกลือ ตัวเกลือเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาคือดูดน้ำหล่อเลี้ยงบริเวณผิว หน้าสัมผัสของต้นกล้วยนะครับ สูตรนี้ไม่ทำให้ดินของเราเสียหายนะ อีกอย่างหนึ่งจะช่วยเป็นการช่วยย่อยตอกล้วยให้ได้เร็วที่สุดนะครับ